ที่ฉันพูดไปนี่คือ
ไม่มี อืม
เพิ่งไลฟ์เหรอ
อืม
อันนี้คือไลฟ์ในไหนอะ
YouTube
YouTube
อืม
ทำไมเธอไม่ไลฟ์ใน Facebook เธอล่ะ
อืมไม่เอาเฟซบุ๊กนี่
ทำไมอะ
เขาเห็นเยอะ
หัวหน้าเห็นหัวหน้าเห็น
เมียเธอด่าเหรอ คนน่าเห็นแล้วยังไงอะ
ไม่เอา
ขยันไปจริง
อันนี้สุดหล่อ ประจำสสอ
นุ่มเธอไม่ปิดไฟข้างในเหรอ อ๋อ
มิว วันนี้เราจะร่วมเดินทางมันไปที่สสจใช่ไหม
ไม่ใช่ไปที่โรงแรมเวียงตา
อ่าตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางมีกี่คนนะมีพี่เก๋ พี่มิรันดาแล้วพี่นุ่มเนาะ
อืม
โอเค
ทำไมเธอมีอะไร
ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เรากำลัง จะออกเดินทางแล้วนะครับ
แขนก็สั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ข้างหลังก่อน
ไปได้